สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูอันแดงเนื้อครับเด้อ แซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อัน ตัวมันเด้อครับเด้อ เมียงเด้อครับเด้อ เมียงครับเมียง เมียงครับเมียงเด้อเมียงไข่มดแดง อันนี้ ตัวนี้อันยำเด้อพี่น้องเด้อ ยำ แซ่บๆเลยพี่น้องมาแซ่บๆนำ กันครับผม เมนู มีผักอัน คุณจะผักกระโดนมาเนาะพี่น้องเนาะ ผักกระโดน ผักอันใส่ตันพี่น้องเอ้ย ใส่ตัน มันเลยพี่น้องเอ้ยใส่ตัน ใส่ตัน กระโดนใส่ตันพี่น้องเอ้ยแล้วก็อัน ยอดบักม่วงพี่น้องเอ้ย ยอดบักม่วง ใบมะม่วงครับ ใบมะม่วงเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเด้อ ครับครับครับพี่น้อง ผักใส่ตันเบิ้งพี่น้องเอ้ย ใส่ตันยำ เมี่ยง เมี่ยงตัวมดแดง โอ้ ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แม่ คุณน่ะ มีอันเม็ดพริกพร้อม พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว ยับ เรื่องแดงไปพี่น้องเอ้ย ลูกโดดพร้อม เข้ากันพี่น้องเอ้ยผักกระโดนเนี่ย ผักกระโดน ก็เมี่ยงมดแดงพี่น้องเอ้ย ผักกระโดนก็เมี่ยงมดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ยำเบิ้งพี่น้องเอ้ยลองเบิ้งผักกระโดน ผักกระโดนห่อเบิ้งพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ใบบักม่วงพี่น้องเอ้ย ใบบักม่วง ยำเบิ้ง กรุบกรุบกรุบเลยพี่น้องเอ้ย ชอบคัก โอ้ ถึงใจดีพี่น้องเอ้ย สตัน มันมัน มันมัน ตัวนี้ฝาดฝาดพี่น้องเอ้ย ฝาดบ่แห้งดอกฝาดฝาด ฝาดฝาดผักกระโดนพี่น้อง ใบบักม่วง ก็ออกมันๆเปรี้ยวๆน้อยนึงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ยำมดแดง อาหารอีสานบ้านเรา แบบพริก พี่น้องเอ้ยมีพริกทอด มีพริกทอด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักกับอันใบกระโดน ใบไส้ตันพี่น้องเอ้ย ป๊าด อู้ ฮ้อน แดดฮ้อนคัก ฝนบ่ตกเลยพี่น้องเอ้ย คักคัก กรุบกรุบกรุบ เมี่ยงมดแดง โอ้ แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยง ยำไข่มดแดงกับเมี่ยงมดแดง โอ้ สิได้ลาพี่น้องเด้บัดเทื่อนี้ ลาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อ บ๊ายบาย